ร่วมสร้างมหาทานบารมี
12 วัน ทุกมื้อที่ทำลูกทุกๆท่านเป็นเจ้าภาพตลอดโครงการ 12 วัน
บุญเลี้ยงพระเข้ากรรมฐาน
ท่านได้สละทรัพย์เป็นทานแล้ว ก็ให้โอกาสพวกแม่เนี่ยและทีมงาน 20 กว่าชีวิตเนี่ยที่จะลงหน้าสนามเนี่ยได้ทำความดีกัน บุญเนี้ยลูกก็จะได้บารมีในเรื่องของความกรุณาเกื้อกูลอนุเคราะห์ให้แม่และก็หมู่คณะได้ทำความดีกันได้
สร้างเหตุด้วยการทำทาน
วิริยะขนขวายในการทำทานให้สำเร็จแต่ละมื้อขึ้นมาได้เนี่ยลูกคอยมุทิตายินดีและลูกโมทนาบุญ
โมทนาบุญร่วมกัน
กุศลนี้ก็จะกลายเป็นคูณล้านทันทีเพราะไม่ใช่ทานของมนุษย์เทวดาแต่เป็นทานของพระพรหม
มหาทานบารมีระดับพระพรหม
เพราะพระพรหมนั้นจะเป็นผู้มีเมตตาคือการสงสารหรือให้อภัยกรุณาคือเกื้อกูลอนุเคราะห์สงเคราะห์
ค่ะ
และมุทิตายินดีเมื่อผู้อื่นทำความดี
ค่ะ
ร่วมสร้างมหากุศล ทานบารมีกับแม่ชีณัฐ ตามรายละเอียดด้านล่างนี้ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ